เขาก็บ่เบิ่งเจ้าของเนาะลูกเนาะเจ้าของผู้หายช่องไหนนะลูกแต่ผีก็ยังย่านเยี่ยมเอื้อกระจ้าน่ะนะอืมบ่ต้องย่านเด้อลูกเด้อแต่ตัวเจ้าของกันผีได้นะลูกนะ กันเทิงผีค้างนางใหม่บ่ให้เขามาไก่มาเอื้อกระตา บ่จะว่าว่าผู้ขาไหนว่าแต่เหมือนอีหรือเรื่อง
ครับปู่
เขาตื่น ดูเรื่องว่างแห่งหนังมือแต่คนผู้งามนะเรื่อง
ครับ
โอ้แต่พอคนผู้หายนี่แหละว่าท่านเมื่อบางคนผู้หายป่านนี้กับมือเนาะว่าท่านหัวกระน้องหนากระบูดว่าท่านว่า โอ้ บาดนี้ทำบ่หนามเริ่ม
ครับ
ไปพ่อคนขายเหียนอีกบาด
ว่าคนขายหยังติปู่
โอ้ ยมาตืมตบเหม็นเถอะน้องป่านนี้ว่าท่านว่า บาดนี้ไปพ่ออีนั่งลูกจีอืมมึงจักบ่อีนั่งขายเหียนพ่อน่ะ
ครับปู่
อยากให้ถึงเมืองเมืองเลย ไปเงี้ยงเบิ้งไปเบิ้งน้ำตกพอรู้สึก
เฮ็ดหน้าเหี้ย
ขายเงินเฮือนเนี่ยแหม่ พอไปมึงจะไปไกลน้ำตกพอแล้วตกลงตายหรือขาแห้งแข็งด้วย ทางเคยเอามาท่านเด้อคือบอกให้ เออมันบ่เลิกดอกบ่เลิกขะแล้วมันเลี้ยวหัวกับของเนาะเขาขายเหี่ยงก็บ้านก็เมืองเขา โอ้แต่มันผสมประกอบกันอย่างเราลูกหลานพอ แต่ว่าผู้เหียนกับเหียนกระโด บาดนี้ผู้เงาบาด นักการเงาผมเบือเธอเรื่องงานเลยบ่ โอ้ยเรื่องมันก็พูดไปแต่ยาก การคือการช้างแต่เรื่องรุ่นมีขาเหียนมีขาเงามีนักกระตาทุกการผีกันเออ ถ้าได้ถามองค์นี้ไป บ่มียังมาไกลเลย ใครว่าอัตโนมัติของมันเด้อลูก
ครับปู่
เออไม่ต้องสวดอย่างเด้อลูกเด้อ ไม่ต้องสวดนะโมตัสสะเด้อลูกเด้อแค่เห็นหน้าเขาเพลินเลยเขาหนีทั้งว่าไก่ผู้ใดเรื่อง
ครับปู่
มึงรถเขาเหมารถ คันพ่อแรงแต่เขาแรงเด้อเรื่อง
ครับ
รุ่นนี้ก็ต้องนะโมนะลูกนะ มืออีนางยูกิมืออีนางกระจามืออีนางก้านเงาผียาน เออ รุ่นนี้ก็ต้องไปแขนข้อรุ่นแต่งานไปพ่อที่เขาแรงหนี ไปพ่ออย่างไม่เมื่อยก็ต้องมา ค่อยเกิดมาชันคือไร่ป่านนี้ก็มือว่ากันเจ้าพี่เขาว่า เขาเขาจะพ่อเขาผู้หายเรื่อง
ครับ
ปกติเขาพอคนงามขึ้นมาคู่ เขาพอเขาสวยตลอดเนาะ สวยแล้วอยากยืมจะคือไหนยืม
ครับปู่
เขาพอจะคนงาม บ้านนี้ผู้ชายได้บ้านเนี่ยทุกการผีได้แบบบ่ต้องห่วงไม่ยืม บอกเคยเออ ทุ่งอ่ะทุกปัจจัยานไปนานะลูก มาว่าปฏิญาณอะไรยืม
ครับปู่
ยืมกับว่ามันธรรมดาเลยลูกผีเห็นผีเห็นนะลูกเขาย่านถอยข้อ ก็บักเขือเออ เขาย่านยังหูจักบอก เขาย่านเสียงหัว บอกเขือเออก็จะย่านเนาะว่าซั่น ส่วนที่นักกองกอยเขาก็ย่านนี่คือกองกอยเอาชื่อขึ้นหน้าเขาตื่นหรอกนี่ เออไปเขาลบไปลาวแล้วลูกว่ามันธรรมดาเรื่อง
ครับปู่
ถ้ายืมไปเขาก็ย่านยืมไปเพื่อเฉยเด้อ ช่วงหนึ่งว่าต้องแขนพระนะลูกนะ ย่านโดยอัตโนมัติ มาพูดมาเกินเนาะอืมโอ้ลูกร้านพ่อหรือพ่อกระเทินเหมือนเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
เง่ากับเง่าโพดชันกับชันโพดปากบานกับบานโพด เออผู้เลวผู้ดำก็ดำดำเลยเลยนะลูก อืม ผู้เลวหลายคนนั่นก็มือ ทำว่ามันกันได้วัดวัดวัดใหญ่แค่โอ้ ยแหลกผู้หันกระไร กันเลยเมื่อวานดู เพราะว่าเป็นใจยังหวานนะเรื่องว่า
ครับปู่
เพราะฉะนั้นคนไปตรงนั้นไม่ต้องกลัวนะลูกนะผีช้างนั่งไม่โลกเมดลูกอืมเพราะว่าไม่ผู้ปฏิญาณก็ผีหลายลูกนะ เออคือไปนั่งสมาธิกับว่าต้องยานผีเร็วเด้อถ้าคิดว่าจะกลัวผีกลัวอีนางกระต่ายดีกว่า โอ้ยนางกระตายขวัญผวาเนาะเออย่าย่านหลายว่าบ่มีโมฉันดิ พ่อก็จะบอกว่าจะไปย่านอีหยังเขาถือเหมือนกับพ่อแล้วจะผู้ขาผู้เดียวว่าถ้าผู้ขาย่านผีว่าเท่า นางพุทโธอย่าโพเด้อ พุทโธ อย่าโพเด้อพอว่าซั่นอืมเดี๋ยวบ่ชอบบ่จะนำตกพ่อมาเรื่อง
ครับปู่
โพขึ้นมาบ่ได้มือได้บ่พอคือเอาน้ำเอาก้อนหินไปดึกจากมือเริ่ม
ครับ
เออ นักกตาพุทโธอย่าโพเด้อพอก็สิดึกจากปากเด้อ ก้อนง่ายๆเริ่ม ฟาดเปี้ยง พอดีนักกตาตายพอดีแล้วเนี่ย เล่นเขา เล่นเขาได้ชนะเรื่องเรื่อง
ครับปู่
ผู้โทษผู้ทั้งกระมังห่างกูเล่นอย่างเดียวกูบ่ชวนไว้ทันว่ะอืมเนาะอืมพ่อจะไปจ่ายจังมือลูก
<laughs>
โอ้เปิดกระหัวว่าอีนักกตากระไดเนาะลูกเนาะเปิดกระลึกโกนลูก อืม อันนี้ฝากผ้าให้ปู่อาบน้ำตกหัวฉันเนาะอืมแล้วก็ขอรวมบุญสร้างองค์พระอืมสองพันบาทคารวะ
ครับปู่
องค์ปู่ตาปู่ชีพขาวพร้อมปู่อย่างอื่นอืมปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตากันด้วยอืม ขอพรอยู่นั่นละก็คือใหายอยู่ละพรจะเฝ้าร้ายอืม บอกก่อนเด้อ แม่ทองดีเวียงพลัดหรือแม่บายถือว่าฉันว่าฝากน้ำอึ้งนั่งหนักหน่อยเนาะ เออร้ายอย่างคือเดียวฉางมากเป็นบุญบารมีของอีนางบายถือ เออขอให้มือโชคมือราบมือสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะให้จะเริ่มจะเริ่มทำมากค่ะคือเออพ่อขายังบ่ได้หรอกเออข้าบ่ยังมือเขา เออแต่ป่านนั้นก็อยากไปอยากมาอยู่ อืมเขาแล้วคือไม่ไกลฟังนั่นแหละอืม อายุขนาดนี้ได้เก้าสิบใช่ไหมนางบายสือ เอาพอสิโตอายุให้อีกจักเก้าสิบนะลูกนะ ต่ออายุให้นางบายสือเก้าสิบเนาะอืมเอาอายุมันฝังยืนแล้วลูกเด้ออายุถึงมือแห้งโชคราบร่ำรวยอืมเอาเอาแต่รู้หรอกเก้าสิบปีรู้หรอกเอา
สาธุสาธุ
ถือว่าเอาผ่ามาให้พ่ออาบน้ำเนาะอืม
ครับปู่
อันนี้ของอีนางการยาอืมนะเพราะเป็นงานดอกการเงา แล้วย่างได้ขอบผีอะไรอืมผีเห็นเขากับเพลงรุ่นรุ่นผีเพลง แข็งนะแข็งนะนักการเงาคือพวกมึงผีมากกว่ารุ่นผีเพลงว่าจะเออ
เจ้าค่ะ
เออขอให้นางการยามือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเอาอยู่เดือมือแห้งว่าเป็นงั้นหรอกอืม อันนี้ขออีนางนาคน้อยเออขอกราบคารวะอีพ่ออืม เออไข้เรื่อยเลยละพ่อว่าสั่นอืมพ่อมือแห้งแล้วค่ะอืม อีนางนาคน้อยอ่ะจะได้โชคได้ราบรู้ร็อกคอยปืนคอยไปนะลูกนะอ่ะดูดึงมือแห้งอืม มาทางนี้อืม ทางนี้คือของใคร
เอฟ ซี จ้ะ
เออผ่านมาทางบักเขือเอออีกแล้วอืมบักเขือเออน่ากลัวเนาะ โอ้ใช่ชุดเขามันคือถือขึ้นโจรหาร้อยเออ คือปล้นทั้งไหนเราบอกโจรหาร้อย ใช่คือเขาว่าธรรมดาเลย
ครับปู่
เป็นโจรทันที
ครับ
บอกแค่คือผ่าโคกหัว ถือดาบว่ะ กูจะไปปล้นมือแรกนี่แหละว่ากัน โอ้โจรหาร้อย
โอนหาร้อย
หาไปหอดนะยืมหัวแก๊บว่า มึงจะโจรปล้นน้ำมันหมูมาบอก
ครับปู่
บอกแค่โจรปล้นปลาเด็ก เพราะว่าปลาเด็กมันหมดอยู่บ้าน บอกแค่ต้องปล้นปลาเด็ก คิดขนาดก็มูได้เลย
โจรปล้นปลาแดกบ่ค่อยหมานที่ปู่
เออฉายาโจรห้าร้อยเนาะ
ครับ
บอกแค่โจรห้าร้อยปล้นปลาเด็กคือกระจอกโอ้ คือปล้นอีนังกับบอกปล้นไปปล้นปลาเด็กมาเลย
ครับปู่
มาปื้มมาหนาค่ะ
แนวแซ่บปู่
ฝากบอกโจรทั้งหลายนะลูก จะปล้นกระจอกขนาดนั้นลูก ถ้าอยากได้ปลาแดกมาขอเอา เออจะไปหาปล้นนั่นมันถือจับมันบ่คุ้มค่าดอกเด้อลูกเออมันอายคนไปปล้นปลาแดกนั่นน่ะเออไปปล้นอย่างอื่นค่าคันคือปล้นก็ได้เนาะยืมเนาะ
ครับปู่
ไปปล้นโอ่งแดงจังซี่
หนักอยู่
มันจะของไงไหม
ครับ
มันจะคุ้มค่าเนาะเออโอ่งมังกรจังซี่น่ะลูกอืมไปปล้นจังซั่นเออมันจังสิคือโจรห้าร้อยเข้าใจงั้ง
ครับปู่
เนาะอืม เอาเอฟคือฝากร่วมบุญมาโนโทวิจิตานางผักกายมาศนางอินทรานายปีชานางภารดีเออกับนางบัวชนอืมมันยังบุรออีหยังรออีหยังอ่ออีหยังกระจำมันเขาคือนั่นลงเออนายวิรศักดิ์อืมมืออีหยังกะน้อมืออีหยังกะขอกะเรียกแต่คือรักอืมเนาะโอ้ยจะมันหลายอืมเนาะเออนางรัตมณีนอโชนาชื่อชาดอช่อวิรินทอนผลมือดอช่อพอมือนอโชวิตยานางธนาภานอโชเขมกาแม่ช่องรวดว่ามันช่องรอดเรียกช่องรวดอืม
ครับปู่
แล้วก็นอโชเออช่องรวดบอกเขาเป็นช่องรวดเขาคือว่าเอาช่องแทงมากเนาะอืมเออร้ายผู้ร้ายคนร้ายชื่อเสียงเรียงนามขอให้ลูกร้านมือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขะพระหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะอืมมาได้กลมกู้สู้ดีแล้วหาเหาให้ นางวัฒนาจิตตชัยเออร่วมองค์พระประธานกับองค์ปู่เจ้าค่ะว่ากันเอาสามพันบาทเนาะเอาขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยขอให้ถูกหวยวันนี้นะคือได้ค่าหรือหรอกคือได้ขึ้นหรือหรอกค่าพระประธานพระประธานเมื่อครูมัดจำไว้แล้ววันนี้สิบเจ็ดบาทมัดจำไว้สิบเจ็ดบาทแล้วนะอืมผู้ใดอยากร่วมน้ำกับมัดจำไว้แล้วแหละคือเกิดอะไรโอ๊ยมันละคนโอ๊ยตื่นพวกมาได้ไงเนาะพวกมาได้มาหลายครั้งหลายเงินคือว่าถ่วมคนตายมาแล้วว่าผู้ถวายก็ถวายพอถวายเกินข้อพระก็ได้คือหักมันจะพวกมาได้เก่งเนาะใครข้อพระแล้วข้อพระก็กองกองเรื่อง
ครับปู่
คือนักข้อเพราะว่าดอกว่านักดอกไม้มันหนักพิจารณาแต่ว่าข้อปูตาบ่หอยคือหอยเปิดแก้นั่นนะหอยเปิดแก้ถูนั่นน่ะคือเมื่อ
ครับปู่
คือมันบ่ขั้นไป
<laughs>
คือมันหนักจะคือเกิดคือเปิดบาทนี่ละปูตาหอยหรือเปล่า
ครับปู่
งวดถึงมานี่ให้ได้อีกก็เด้อเปิดจังบุญเด้อปูเออจะชิบเจ็ดชิบแปดบาทเด้อหอยลูกข้อว่าค่ะชิบเจ็ดชิบแปดบาทเท่านั้นละบ่ เอาหลายดอกเนาะลูกหลานเนาะอืม อันนี้นางเช้าวันนี้หนักแน่นอืม เออแก่บ้าแก่โบนอีพอบ่ได้คือนังหลายดอกพวกไม่ได้เก่าทิพเก่าพ่วงอืมหายหายเก็บหายป่วยมันจะดีขึ้นเนาะลูกเนาะ อ้าวขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเฮงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะเอา เว้าดอกคือคือดอกก็มาเป็นกระสอบก็บ่ว่านี่ มันบ่ได้หนักบ่ได้หนาอย่างนี้แหละพวกมาได้เนาะ อันนี้ เด็กชายเอกชัยพวงหูงามกับเด็กหญิงวิไลวันก่องก่อนขอลูกเขียวอีกแล้วเยี่ยม เขียวรู้รู้กันมันเป็นยังไงมันคิดปกติ เขียวจะอยู่ในจอ บอกว่าจะมาเขียวอยู่มังเนี้ย เรื่อง แค่ไหนมันคือหลายคือคือเรื่อง ไปพลาดคือเรื่อง ไม่หาร้อยนี่เลย แค่ทำมันเออกระเดือคือ
ครับ
แค่ทำมันโอเวอร์ไปนะ มึงดูสินับเลยก็ได้หาร้อย นับกันได้ก็ได้หาร้อยบอกแค่เอ๊ะไอ้ป้นก็ยังป้นเป็นโจรหาร้อยมันก็คือมันอยู่ ก็คือโจรหาร้อยป้นประเดี๋ยว อ๋อหอนก็คือว่าเดี๋ยวฉันนึกไปเขาเขาเลยจังน้อยก็คือ เอาเก็บเขาแค่จะรอกเขา
แค่ตลก
หลุดว่าคือมันหลุดงานเนาะคือว่ามันงอมมันอยู่ แป๊บเดียวเก็บง่ายขนาดเดิมหมดเยอะอื่น โดนหาด้วย ชมคือเนาะ
โอ้
ชมคือโดนหาร้อยว่าบอกแค่อื่นโดนหาร้อยอยู่เลย อันนี้ก็ยังหาร้อยอยู่เนี่ย
แหกทำไม แหกทำไม
อ้าวยังเป็นโดนหาร้อยอยู่เนาะ อืมไม่ดีค่ะ เอาหาร้อยไรเครือก็ดีเนี่ยเลย มาแถมจะหาร้อยจะเป็นยังไง
ครับปู
อ๋อมาขักมาเนี่ยเนาะอืมคือใหญ่รู้จักไปเนาะ เออเพิ่มนะเพิ่มน้ำคือหาร้อยหาร้อยมือมันก็ได้ตื้มกันก็คือเนาะ
ครับ
ได้องค์พระประธานก็คือเนาะ
ปู
ไม่ยังเรื่อง
จวน น้อย นั่งน้อยนั่งน้อย
อืมเป็นหยังบาดผู้ใดเป็นหยัง
โอ้คันยิ้มปู
อืม โอ้ยโอ้ยคือจะไปโกนหาร้อย เออบอกใช้เอกหาร้อยแล้วก็ก้อยก็หาร้อยเขียวบอกเขียวก็หาร้อย เยี่ยม
ครับปู
เออก็คือแล้วมันมันจะเกิดจากเออเนาะ เออสมมติเฮ็ดกระจอกงอกงอกมันถือได้เพราะบ่สมกับใคร
ตื้มตื้มตื้มลอยหนึ่ง
เออก็ห้าร้อยอีละยืมมึงว่าคือเก่าละยืม
ครับปู่
อืมนั่นตัวมันจะถือได้เกินกันเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
เออค่อยจะได้องค์พระท่านอืมเสด็จมาทางวัดว่าอารามเนาะ
ครับปู่
อ้าวขอให้ลูกร้านมีโชคมีลาภมีโชคมีหมายหึงๆแล้วก็รวยด้วยเงินห้าร้อยนะลูกนะด้วยเงินห้าร้อยจำไว้ให้ดีเอาเอาง่ายๆห้าร้อยเอาได้ไป
สาธุสาธุปู่ <laughs>
ว่าได้เอาง่ายได้ยืม
ครับปู่
เนาะหาร้อยได้เทื่อมันก็หลายบาทด้วยดอกเนาะ
ครับ
อืมดีมากดีมากอ้าวลูกร้านได้ร่วมบุญร่วมกินร่วมทานร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเนาะลูกเนาะอ่ามืออียังไม่ครูก็แก้ให้ลูกร้านได้ร่วมสร้างด้วยกันไม่เป็นไรอืมยืมก็ยังได้เฮ็ดน้ำหาร้อยนะยืม
ครับปู่
เนาะ
ครับ
ยืม
ครับ
น้ำมะพร้าวคือเข้มเลยยืม
เข้มติปู่
แสดงว่าคนถือซื้อมาถวาย
<laughs>
ปกติน้ำมะพร้าวเพราะว่าบางมือนี่น้ำมะพร้าวเข้ม
มื้อนี้น้ำเปล่าเข้มติปู่
เป็นงอนผู้ใดถวายวะอยากถึงหน้าผู้ถวายเออมะพร้าวมันคือเข้ม
หมู่บ้าน โอ้โอ้จ้อยๆเท่านั้น เอฟ ซี ทั้งอัน
ทั้งไหนขาหนาเลย
สีสงครามปู่ อันนั้น
ไอ้พอจะหาเรื่องหาเล่าแล้วถวายกันเออน้ำบักพร้าวเข้มเออเปลี่ยนมาได้บ่ลูก
จ้อยกระดูกเล็กแล้วปู่
ยังจอยวะ
บ่ครับไอ้
อืม
จ้อยสีสงครามนะครับ
เออแล้วไปเออคือเขาอะไรอ่ะ
งามอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
พอ พอเราเห็นคือนะพออยากเปลี่ยนปืนขั้นข้อหรือ
กันข้อ
จากที่เจ็ดที่แปดจังคือว่ามันเข้มน้ำบักพร้าวพ่อก็ว่าไปถึงข้างๆกันเนาะลืมเนาะ
เออ ครับปู่
อืมอ่ะ
มามันเพิ่นลงแล้ว
อีหยังอีผู้ใดลงผู้ใดเป็นบ้าลงจังไหนเลยเนี่ย
ค่ะ
จะขึ้นไปที่ยังพัดขึ้นอยู่
แม่นครับปู่
ที่
รวมบุญองค์พระประธานนำจากปูสาธุสามพันบาทค่ะ
อืม บ่ โธ่
โอ้
ปะโธ่ปะโธ่ยังไงใครเงินผู้งามผู้งามเลยไม่ธรรมดาเด้อมึงลูกเด้อ
ครับปู่
ป้าใจก็บอกแค่อีกห้าร้อยมึงดูของเขาถามพันบอกแค่อีกโดนห้าร้อยคุณผู้ใดจะปวดท้ออีกใครยังไม่เลยขนาดผู้น้อยขาแข็งๆนะใจง่ายเรื่อง
ครับปู่
กับทางถือเนี่ยว่าธรรมดานายปอเราเรียกไงเรื่อง
ครับ
คือทางถือป้ากับนั่งเรียกจริง
จ้าปู
อืมนั่งบ่ไงสิลูกเอาเมื่อจังไงคือว่าเออ
จ้า จ้า
แสดงว่าเมื่อบ่ท่านไงคือเออกับนายบุญธรรมบ่
จ้าปู
แต่ว่าคือบ่ทำบาตรจะเถื่อคือว่า คือเห็นแต่จมลงโถงลง คือเลยจะชั่วบุญธรรม ธรรมะธรรมโมมันจะพ่อตู่พ่อลูกพ่อตู่เลยลูกเออ
แบบ แบบจมจุ่มลงทงลงทานติปู
โอ้ยมือจะจมบุญนั่งมาหนึ่งจมลงโถง นาบุญธรรมเออครับนั่งเล็กนั่งบ่ไงน่ะ
จ้ะปู
เป็นแม่ผู้ใดลูก
แม่นากหน่อยจ้ะปู
บ่ โอ้คือว่าเล็กบ่เมื่อนั่งน้อย
จ้ะปู
แล้วอีนั่งใครเหี่ยแม่คือว่าจังไหน
ชื่อว่าเล็กคือกันจ้ะ
นี่โอ้ยว่ามึงแม่ผู้น้อยเถอะลูก เออร่วมบุญมามือนายปรวิทย์เออนายบุญธรรมชาลีโทเออนางเล็กชาลีโทพร้อมครอบครัวเนาะบอกกับอีนางขายเฮียนคือลูกจีคือว่าจังไหนลูก
จ้ะ วิกิตาสาลีโทค่ะ
โอ้ชีวิตจิตตาเด้อลูกเด้อโอ้ม่วนอยู่นี่ล่ะนี่เราคนใจบุญทุกท่านคือม่วนม่วนนะลูกเนาะ เรียกออกตกกลับไหม
ครับปู
เรียกออกตกกลับมาคือบอกโจรหาร้อย
ครับปู่
เห็นว่ากระจอกเขาเห็นบ่ คือพ่อเบาโดนบ้านำบักผ้าเข้มน้ำพ่อขายนะคะ ว่าพ่อลูกจะโดนนะเรื่องเนาะเนาะพ่อรู้จักเนาะพ่อรู้ตัวเนาะ
ครับปู ครับ
พ่อให้เป็นนะ
ครับปู
เอออ้าว ขอให้ลูกหลานทุกคนที่ร่วมบุญมา ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาหึงๆแล้วก็รวยทุกคนนะลูกนะอาจจะเริญเจริญ
สาธุ
เป่าโอเคอืมอ่า
เอา
สาธุสาธุสาธุ
เป่า